เหมือนว่าคุณดังวาดอ่ะ เขาพยายามจะเอาคนของตัวเองเข้ามาแทนคนเก่าๆแต่ตัดเรื่องเจนไปก่อนนะเพราะว่าพอดีมันมีเรื่องไม่ดีเข้า แต่เรื่องอื่นๆน่ะ พี่ว่าท่าทีคุณดังวาดเขาก็ดูแปลกๆ
คือช่วงที่พี่เวเขาวุ่นๆเรื่องงานแต่งแล้วก็ฮันนีมูนที่ผ่านมาพี่คุณวาดเขาเข้ามาทำงานที่นี่แทบจะทุกวันเลยเว้ยเหมือนกับเป็นพนักงานบริษัทคนนึงเลยอ่ะ
ใช่ มาเช้ากลับดึกทุกวันเลยอะพี่
เขานั่งทำงานที่โต๊ะพี่เวแบบมั่นๆเลยพี่แล้วก็สั่งงานคนนู้นคนนี้ คือโอเค ผมเข้าใจนะว่าเขาเป็นญาติกันนะแต่แบบ บางที ผมก็งงนะ ว่าใครเป็นเจ้าของบริษัทกันแน่
แล้วนี่ได้คุยกับเวยัง
เรื่องนี้พี่ไม่กล้าคุยกับเวเลยอะ เพราะเขาก็ญาติกันนะเนาะ แล้ว จริงๆ พี่ก็กำลังจะลาออก
ทำไมอะพี่จุ้ง พี่จุ้งอยู่ช่วยเวก่อนไม่ได้หรอครับ
เนี่ยเมนนี่มันก็พยายามห้ามพี่ไว้แบบนี้เหมือนกันน่ะ พี่ก็พยายามจะอยู่ช่วยนะ แต่ ถ้ามันนานมากก็ไม่ไหวอะ คือ มันไม่สบายใจอ่ะพี่ไม่ชอบ พี่ก็เลยอยากให้บรรเทาอ่ะช่วยคุยกับเมนี่ให้กลับมา เพราะว่าโดยตำแหน่งของเมนี่อ่ะ น่าจะช่วยเวได้มากนะในสถานการณ์แบบนี้
โอเค เรียบร้อยเฮ้ยกว่าจะได้ดีนะที่เชื่อคุณวาดฝากไปก็ได้ลายเซ็นกลับมาเลย
ฝากคุณวาดเหรอคะ
ค่ะคือพอดีวันนั้นคุณวาดเขาอยู่ในออฟฟิศไงคะวันที่คุณบรรเทามารับคุณเวนะคะ
เอาไว้นึกว่าเขากลับไปก่อนแล้วอะ
เปล่าค่ะเขาอยู่ในสตูคงเข้าไปเอาของมั้งคะคือป้าเห็นคุณเวแวบๆนะคะแล้วป้าก็พยายามตะโกนเรียกคุณเวกับคุณบรรเทาแล้วแต่ก็ไม่ได้ยินป้าก็เลยไปยืนบ่นขิงบ่นข่าของป้าไปเรื่อยเปื่อยคุณวาดก็เลยบอกป้าว่าฝากเขาไปก็ได้นะคะ
คราวหลังไม่ต้องฝากใครเลยนะคะ
คือตอนแรกป้าก็ว่าจะไม่ฝากหรอกค่ะแต่ว่าคุณวาดดันถามป้าว่า หลังจากที่เห็นว่าคุณเวมีเรื่องกับเจนแล้วคิดว่าอีกวันคุณเวจะเข้ามาออฟฟิศเหรอ ปป้าขอโทษนะคะต่อไปป้าจะไม่ฝากไม่ฝากอะไรใครอีกแล้วค่ะ แต่ว่านี่มันเอกสารสำคัญจริงๆด่วนจริงๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่าใช้จ่ายรวมที่คุณวาดออกไปให้ก่อนนะคะคุณวาดบอกว่าเงินก้อนนี้ให้คุณเวเคลียร์คืนเข้าบัญชีคุณวาดได้เลย คุณเวดูตัวเลขเอาเองนะคะ พอดีว่าเขาปิดซองมาป้าก็เลยไม่กล้าเปิด
เดี๋ยวเวคุยเองค่ะ
คุณเวคะ คือ ป้าจะบอกว่า วันนั้นที่คุณบรรเทามารับคุณเวนะคะ แบบ ที่ เดินจูงมือกันออกไปนะคะ คือป้าเห็น คุณวาดแอบถ่ายรูปไปด้วยค่ะ ป้าคิดว่า คุณเวควรจะรู้ไว้นะคะ